สวัสดีครับจาก ZSOFT Hub นะครับ วันนี้ผมมีตัวรันมาอัปเดตนะครับ เป็นตัวรัน Delta X เวอร์ชัน iOS สองจุดหกจุดเจ็ดเก้า มาแจกนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ดาวน์โหลดไม่ผ่าน KSign นะครับ แต่ยังไม่ใช่ตัวโหลดตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารดีๆจากทางเรา ขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์ zsofthub.pro/executor จากนั้นให้กดปุ่มดาวน์โหลดสเต็ปที่ หนึ่ง นะครับ แล้วกดไปที่อนุญาต จากนั้นให้กดไปที่การตั้งค่าและเข้าไปที่ทั่วไป การจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์ เข้าไปที่ Anti Revoke และกดติดตั้ง จากนั้นใส่รหัสผ่านอุปกรณ์ของคุณ ขั้นตอนต่อมาให้กดดาวน์โหลดสเต็ปที่ สอง จากนั้นกดติดตั้ง และรอให้การดาวน์โหลดเสร็จสิ้น หลังจากที่เราติดตั้ง Delta เรียบร้อยนะครับ ให้เราลองคลิกเข้าไปที่ Delta ถ้าเกิดมันขึ้นข้อความตามนี้ ผมจะมาสอนวิธีแก้ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ และเข้าไปที่ทั่วไปเหมือนเดิม การจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์ ให้กดเข้าไปที่ China Railway และกดเชื่อถืออุปกรณ์ จากนั้นระบบจะเริ่มการทำงานใหม่ หลังจากที่เริ่มการทำงานใหม่ของเครื่องไปแล้วนะครับแอป Delta ก็จะขึ้นการตรวจสอบยืนยันแล้วแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่แอป Delta เลยครับ หากทำตามถูกต้องทั้งหมดก็จะสามารถใช้ตัวรัน Delta X เวอร์ชันล่าสุดได้แล้วนะครับ อย่าลืมอุดหนุนสินค้าจากทางเรากับ Premium Script ไม่เสี่ยงโดนแบน ไม่เสี่ยงติดมัลแวร์ ไม่ต้องกดรับคีย์ ราคาเพียง ร้อยห้าสิบ ทุกแมป ใช้งานได้ถาวรและอัปเดตตลอดชีพ